ตัวร้าย ตัวร้ายเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เรื่องเล่ามีพลัง เพราะพวกเขาคือแรงต้านที่บังคับให้ตัวเอกต้องดิ้นรนและเติบโต การออกแบบตัวร้ายนอกจากจะทำให้พล็อตเรื่องน่าติดตามแล้ว ยังสะท้อนอารมณ์และคุณค่าของเรื่องได้อย่างลึกซึ้ง หลักการสร้างตัวร้ายในนวนิยายมีดังนี้ครับ หนึ่ง เข้าใจบทบาทของตัวร้าย ตัวร้ายคือกระจกสะท้อนให้เห็นข้อจำกัดและความเปราะบางของตัวเอก พวกเขาคือแรงกดดันที่ทำให้เรื่องเดินหน้าไปเรื่อยๆ สอง สร้างแรงจูงใจที่ชัดเจน ตัวร้ายที่น่าจดจำไม่ได้เป็นคนเลวโดยสัมปทาน แต่เป็นคนที่มีเหตุผล มีความเชื่อ หรือมีบาดแผลที่ผลักดันให้ทำสิ่งผิดพลาด สาม ใช้ต้นแบบหรือ archetype เป็นแนวทาง ตัวร้ายสามารถจำแนกเป็นหลาย archetype เช่น ผู้ทรยศ ผู้ครอบงำ ผู้ทำลาย ผู้ล่า เป็นต้น ซึ่งแต่ละแบบมีรูปแบบพฤติกรรม จุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกัน การเลือก archetype ที่เหมาะสม ช่วยให้ตัวละครมีมิติ สี่ ทำให้ตัวร้ายมีความเป็นมนุษย์ เพิ่มด้านที่อ่อนแอหรือความขัดแย้งภายใน เช่น ความกลัว ความเหงา หรือรักที่บิดเบือน สิ่งเหล่านี้ทำให้ตัวร้ายเป็นตัวละครที่ผู้อ่านเข้าใจได้ ห้า เชื่อมโยงกับแก่นเรื่อง ตัวร้ายที่ดีควรเป็นตัวแทนของคุณค่า หรือแนวคิดที่ขัดแย้งกับตัวเอก อย่างเช่น ถ้าตัวเอกต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ตัวร้ายอาจยืนอยู่ข้างการควบคุมและการครอบงำ หก เพิ่มความคาดเดาไม่ได้ ตัวร้ายควรมีวิธีการที่ทำให้ผู้อ่านไม่อาจเดาทางล่วงหน้าได้ เช่น การเปลี่ยนยุทธวิธี การแฝงตัว หรือการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกดดันตัวเอก เจ็ด สร้างความสมดุลกับตัวเอก หากตัวร้ายอ่อนแอเกินไป เรื่องจะขาดความตึงเครียด แต่ถ้าแข็งแกร่งเกินไปโดยไม่มีช่องโหว่ ผู้อ่านจะหมดหวัง การออกแบบจุดแข็งและจุดอ่อนให้พอดีกับเส้นทางของตัวเอก คือกุญแจสำคัญ แปด ก่อผลกระทบยาวนาน การกระทำของตัวร้ายควรทิ้งร่องรอยไว้กับตัวเอก คนรอบข้าง หรือแม้แต่โลกของเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลทางกาย ความทรงจำฝังใจ หรือการเปลี่ยนแปลงทางอุดมการณ์ เพื่อให้เรื่องเล่ามีน้ำหนักและตราตรึงยิ่งขึ้น สนใจการเขียนนวนิยายเพิ่มเติม ขอแนะนำหนังสือสูตรการเขียนนวนิยายในรูปแบบอีบุ๊ก จำหน่ายทางเว็บมาร์เก็ต ชื่อร้านแก่นแท้วรรณกรรมครับ